สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะ มาพบกับครูนะคะนางสาวทิตาพิมลพันธ์นะคะ หรือว่าครูกล้วยนะคะครูประจำชั้นป ห้าทับหนึ่งนะคะ นักเรียนทุกคนเราจะมาเจอกันนะคะ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ครูนะคะครูพิชภามณีรัตน์นะคะครูแป๊กปีการศึกษาหน้านี้นะคะครูจะมาประจำชั้นป ห้าทับสองนะคะ ซึ่งก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะมาเรียนกันนะคะ เราก็จะมาทำกิจกรรมเตรียมความพร้อมก่อนเปิดเรียนกันนะคะ เดี๋ยวเจอกันในคลิปค่ะ
สวัสดีค่ะนะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มงานทุกครั้งนะคะ เราต้องเขียนวันที่ก่อนให้เรียบร้อยนะคะ นักเรียน เราต้องเขียนตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะ เขียนวันวันที่เดือนแล้วก็พศให้เรียบร้อยนะคะ ทีนี้เราจะมาทำการทบทวนนะคะ เกี่ยวกับพยัญชนะไทยของเรา สี่สิบสี่ ตัวและสระในภาษาไทยนะคะ เป็นการเตรียมความพร้อม เพื่อที่จะไปคัดลายมือในบทอาขยานของเรานะคะ
ค่ะในการเขียนบทอาขยานนะคะ ขั้นตอนแรกก็ให้เด็กๆนะคะ เขียน หัวข้อ เรื่องนะคะ ชื่อของบทอาขยานให้อยู่กึ่งกลางของหน้ากระดาษนะคะ ด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัด หลังจากนั้นนะคะ บรรทัดถัดจากที่เด็กๆเขียน ชื่อของหัวข้อบทอาขยานแล้วนะคะ เราก็จะเขียนบท อาขยาน บาทที่หนึ่งนะคะ วิชาเหมือนสินค้า โดยให้ย่อเข้าไปเล็กน้อยนะคะ